สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันกับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอโงโตะ part ที่ 3 นะครับ part น้อยๆแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ HifuuLW LostWord นะครับ ก็มาต่อกันนะ หลังจากหายไปนานนะครับผม เพราะว่าเนื้อเรื่องของฮิฟูเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำนะ ถึงแม้ว่าโดยปกติผมจะแปลมั่วอยู่แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า part นี้ผมค่อนข้างชัวร์ว่าผมมั่วจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะ แล้วก็สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์นะครับ บทที่เราจะแปลเนี่ยก็จะเป็นโค้ด B3 เนาะเนื้อเรื่องใน part ก่อนเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเราก็จะคุยกับสองสาวก็คืออุซามิเรนโกะแล้วก็มาเอริเบอรี่ฮานนั่นแหละเนาะแต่ก็คุยกันไปเรื่อยนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทั้งคู่เนี่ยไปที่ดาวเทียมโทริโฟเนะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นชมรมผนึกลึกลับเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลของสองสาวเนี่ยก็ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ซึ่งคิดว่าหลายคนน่าจะดูกันแล้วแหละ เพราะว่ายอดวิวมันเยอะกว่าคลิปที่ผมทำเลยปกติอะนะ โอเค ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกับตอนที่มีชื่อว่าปาร์ตี้น้ำชาอย่างเดียวดายตอนจบครับ และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงบอกว่าการพยายามมากกว่าปกตินะมันจะนำไปสู่การไปรอบๆและการสืบค้น ฉันดีใจนะที่เธอจะชวนพวกเรามาอีกนะเรมิ ใช่ พวกเราน่ะปกติก็ใช้เวลาของพวกเราอยู่แล้วแหละ แต่พวกเราก็ต้องการหาแหล่งข้อมูลที่มีแนวโน้มอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นไปได้ และถ้าโชคดีพอแล้วก็พวกเราก็คงจะเจอกับเหมืองทองแล้วนะ ฉันคิดว่าเราคงต้องมาทำข้อตกลงกัน ถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นความคิดที่ดีที่จะทำตามความสอดรู้สอดเห็นของเธอ แล้วก็ลองทำดูถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความชัดเจนเลยก็ตาม ฉันประทับใจนะที่จู่ๆเธอก็เดินเข้าป่าลึกด้วยความกล้า ถึงฉันจะพยายามห้ามเธอก็เถอะ ว้าว เธอทั้งคู่เนี่ยซีปึกกันจังเลยนะ มันก็คงเป็นเพราะว่าพวกเธอเนี่ยทำกิจกรรมด้วยกันมาโดยตลอดเลยสินะ เธอพูดแบบนั้นแน่โอ้ ฉันว่านี่มันสายแล้วนะ แต่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลย ถึงจะมีดวงดาวส่องระยิบระยับทางตะวันออกของท้องฟ้าแล้วก็ตาม เมอรี่ ถ้าพวกเรายังไม่รีบเดินทางเนี่ย พวกเราจะกลับบ้านไม่ทันนะ พวกเราต้องรีบแล้ว อีกอย่างนะเรนโกะ เธอควรจะคำนึงถึงเวลาหน่อยสิ เอานะ รีบไปกันเถอะ ไว้พวกเราจะมาอีกทีนะ เรมิ มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ได้เจอเธอน่ะ เรมิ พวกเราน่ะจะเอาเรื่องการผจญภัยใหม่ๆ มาเล่าให้เธอฟัง เมื่อพวกเรามาครั้งหน้า หรือเธออยากจะได้ขนมอร่อยๆบ้างไหมล่ะ เร็วเข้า พวกเราต้องไปแล้วนะเมอรี่ แล้วเจอกันนะเรมิ เมื่อกี้มันขึ้นชื่อผิดหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มันเหมือนเมอรี่มันพูดอะแต่ว่าทำไมมันขึ้นชื่อเป็นเรนโกะ ชมรมผนึกลึกลับ มันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะ การที่ได้พูดคุยกับพวกเขาเนี่ย ฉันอยากให้พวกเขามาอีกในครั้งหน้า ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันหวังว่ามันคงจะเร็วๆนี้นะ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฉันคงจะทำงานวิจัยของตัวเอง แล้วเอาเรื่องพวกนั้นน่ะเล่าให้พวกเขาฟังเมื่อพวกเขามาที่นี่ ใช่แล้ว ฉันคงต้องทำงานหนักแล้วนะ พรุ่งนี้เนี่ย มันถึงเวลานอนแล้วล่ะ คืนนี้น่ะ เสียงมันเข้าวะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่มันเหมือนกับความฝันเลยอะ ถึงในความเป็นจริงฉันก็เริ่มจะไม่มั่นใจแล้วนะว่านี่ใช่ความฝันจริงหรือเปล่า อย่างน้อยฉันคงต้องลองตรวจสอบบางอย่าง เพื่อที่จะรู้ว่าที่นี่คืออะไร แต่มันก็คงจะอันตรายเกินไป ฉันควรจะอยู่ตรงนี้แล้วก็สังเกต ก่อนที่จะเคลื่อนที่โดยไม่ระมัดระวัง การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยดูเหมือนจะไม่คำนึงถึงกฎของฟิสิกส์เลยแฮะ มันอธิบายได้ง่ายๆเลยล่ะว่านี่เนี่ยคือความฝันหรือไม่ก็จินตนาการ แม้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง การสังเกตด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดและไม่น่าเชื่อถือ ถ้าเพียงแค่ฉันเนี่ยทำด้วยตัวคนเดียว แต่มันก็ดูยากเกินไปแฮะ ที่นี่เนี่ยดูเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์เลย ตั้งแต่ฉันมา ในความเป็นจริง ฉันไม่รู้สึกถึงสิ่งมีชีวิตสักตัวเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้เหมือนกับว่าฉันจะชอบการได้แลกเปลี่ยนความคิดกับใครบางคน ถึงอย่างนั้นฉันก็คิดว่าฉันควรจะใช้ความคิดของตัวเองมากกว่านี้ ฉันเกือบจะลืมไปแล้ว ครั้งก่อนเนี่ยมันมีเสียงด้วยนี่ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะพูดดีไหมนะตอนผมไม่รู้ผมควรจะทำยังไงกับไอ้ประโยคแบบนี้ยัง ใช่ ฉันได้ยินบางอย่าง ใครบางคน ไม่สิ สองคนกำลังพูดกันอย่างนั้นเหรอ แล้วมีเยอะด้วยนะ ไอ้ประโยคแบบนี้เนี่ย พูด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 อย่างเงี้ยเหรอ มันได้ปะวะ ผมไม่แน่ใจวะ พวกเขากำลังพูดถึงอะไรกันนะ ถ้าฉันตั้งใจฟังมากกว่านี้ ก็คงจะเข้าใจแล้วนะ ฮะ เสียงมันหยุดไป ว้า โค้ด B3 เธอแห่งจุดจบ มันควรจะแปลอย่างนี้ใช่ไหมวะ ต้นฉบับจาก Sun Music Collection เรมิ เรมิ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้า เธอตื่นสักทีอ่ะ เธอโอเคใช่ไหมเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ เรนโกะ เมอรี่ ฮะ ไม่ใช่ว่าพวกเธอกลับไปแล้วเหรอ พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ้าว จบอย่างนี้เลยนะครับ ค้างคาสุดๆ ก็ดูเหมือนว่าเราจะหลุดไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นความฝันของเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะฮะ ก็ติดตามดูกันต่อไปดีกว่านะครับ ใน part หน้าว่าเนื้อเรื่องของ Hifuu LostWord เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยหรือเปล่านะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเนื้อเรื่องของ Hifuu เนี่ยผมไม่ได้แปลทุกสัปดาห์นะครับ ขึ้นอยู่กับ คอนเทนต์ที่จะลงในสัปดาห์นั้นๆด้วยนะ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม อุ้ยผมนึกว่าโปรแกรมอัดมัน หายไปซะอีก